ทำไมคนบ้าถึงต้องขี่ซู และที่มาโลโก้รวมถึงแบรนด์ Suzuki นั้นเป็นมาอย่างไร สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนอยู่กับผมพล MotoRival อีกเช่นเคย หลังจากที่สัปดาห์ก่อนครับ ทางเราได้นำเสนอ Bike History ประวัติของทางค่ายปีกนกไปแล้ว รวมไปถึงทำไมคนดีถึงต้องขี่ Honda ถ้าเกิดใครยังไม่ได้รับชมครับ สามารถย้อนกลับไปดูได้ที่ปุ่มตัว ไอ ทางด้านขวาบน มาในวันนี้ครับ ก็ตามสัญญาจากสัปดาห์ก่อนก็คือ จะเป็นที่มาของสโลแกนคำว่าคนบ้าขี่ซูซูกิกันบ้าง เพราะประโยคนี้ครับ เป็นประโยคติดหูคนไทยเลยก็ว่าได้สำหรับใครที่ขี่รถจากทางค่ายซูซูกิก็จะมีคำเรียกว่าขี่รถจากค่ายคนบ้ามาโดยตลอดสำหรับฉายานี้ครับ ก็มีที่มาจากลุงนักบิดเควินชวาน ซึ่งถือเป็นอดีตนักแข่งในรายการ World จี พี สัญชาติอเมริกัน ในยุคสมัยที่ก่อนเปลี่ยนชื่อมาเป็น MotoGP ครับ จะเป็นยุคของเครื่องยนต์ สอง จังหวะ ห้าร้อย ซีซี ในยุคนั้นครับ นักบิดอย่างเควินชวานถือว่าเป็นคนที่มีสไตล์การขี่หนักแน่นและดุดันมากๆ ล้มเยอะเรียกว่ามีสไตล์ที่คล้ายกับมาร์คมาเกรสในยุคปัจจุบันก็ว่าได้ ซึ่งชวานสามารถคว้า winner แรกของตัวเองในระดับการแข่งขันพรีเมียร์คลาสได้บนรถแข่งซูซูกิ แต่จุดที่เป็นที่มาของสโลแกนคนบ้าขี่ซูนั้นครับ ก็มาจากการแข่งขันที่สนามฮอกเคนไฮม์ประเทศเยอรมนีในช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ที่ชวานแซงได้อย่างดุเดือดจนคนดูทั้งสนามครับ ก็จะต้องลุกขึ้นเฮกัน เป็นรูปแบบการขี่แซงที่คนปกติเนี่ยไม่ทำกัน เรียกว่าขี่ได้อย่างบ้าคลั่ง นั่นจึงเป็นที่มาของสโลแกนคนบ้าที่เป็นภาพจำต่อคนขี่รถซูซูกิมาจนถึงปัจจุบัน เรื่องที่สอง ชื่อแบรนด์ก็ได้ตั้งมาตามนามสกุลของผู้ก่อตั้งอย่างคุณมิชิโอะซูซูกิตอนแรกเนี่ยเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับสิ่งทอ จนมาถึงช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองประมาณปี ห้าแปด ก็จะมีการเปลี่ยนทิศทางครับ หันมาทำตลาดในฝั่งของยานยนต์ รถยนต์มาก่อนแล้วตามด้วยรถจักรยานยนต์ นั่นจึงเป็นที่มาของประเด็นสุดท้ายก็คือตัวโลโก้ซูซูกิ เดิมทีเป็นโลโก้ชิ้นเดียวเลยสีดำแล้วก็มีรูปนกอินทรีอยู่ ตรงนี้จะเป็นโลโก้ในยุคที่เขาทำธุรกิจสิ่งทอ การออกแบบอยู่ในเบ้าชิ้นเดียวกันครับ จะดูคล้ายกับตาโลโก้ประจำตระกูล แต่เมื่อมีการเปลี่ยนธุรกิจหันมาเป็นยานยนต์แล้ว ก็ต้องการภาพจำแบบใหม่ จึงเปลี่ยนโลโก้ให้มาเป็นตัว S แล้วก็แยกออกมาจากคำว่า Suzuki โดยในช่วงยุคก่อน เก้าสิบ เนี่ยจะใช้โลโก้เป็นสีดำ และพอหลังจากช่วงยุค เก้าสิบ มาครับ ค่อยปรับโลโก้ให้มันมีสีสันดูทันสมัยขึ้น อย่างที่เราเห็นในปัจจุบันก็คือโลโก้ตัว S จะเป็นสีแดงและคำว่า Suzuki เป็นสีน้ำเงิน และไว้สำหรับคลิปต่อไปครับ เราจะมาทยอยอัปเดตกันต่อเกี่ยวกับแบรนด์อีก สอง แบรนด์ฝั่งญี่ปุ่น ทั้ง Yamaha แล้วก็ Kawasaki ยังไงก็ฝากคุณผู้ชมทุกคนครับ ติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ให้พวกเราด้วย วันนี้ผมพลขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ